โอมสีคเนสายะนะมหา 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 ข้าพเจ้า ขอถวายบุญจากอดีตที่สั่งสมมาจนถึงปัจจุบันของข้าพเจ้า แด่องค์พ่อพระพิฆเนศ ขอบารมีของพระองค์ที่สูงอยู่แล้ว ขอให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และโปรดเมตตาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้ามีความสำเร็จด้านการเงิน มีการเงินที่ดีขึ้นร่ำรวย ธุรกิจการค้าการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำกิจการใดก็ขอให้สำเร็จ มีเงินปลดหนี้ปลดสิน สร้างเนื้อสร้างตัวได้ และมีเงินในการทำบุญได้อย่างง่ายดาย ขอให้ข้าพเจ้ามีความสำเร็จด้านการงาน การงานก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความเมตตา ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสำเร็จด้านความรัก ให้มีความรักที่สมหวัง มีคู่ครองที่ดี มีความรักที่ดี ขอให้ได้พบคู่ครองที่เหมาะสม ถูกต้องตามดวงชะตาในเร็ววัน ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จด้านครอบครัว ขอให้มีคนในครอบครัวมีความรักต่อกัน พ่อแม่พี่น้อง ญาติ มีแต่ความสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อ พูดจากันดี ช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อน ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จด้านสุขภาพ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง แม้ยามเจ็บป่วยก็ขอพรให้หายป่วยโดยเร็ว เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากอุบัติเหตุใดๆทั้งปวงเทอญ โอมสานติ โอมสานติ โอมสานติ